บุรพาจารย์ชาว Sri Lanka ให้ความสำคัญวันเพ็ญของทุกเดือน โดยบันทึกเหตุการณ์อย่างละเอียดทั้งเกิดขึ้นสมัยพุทธกาลและเกี่ยวข้องกับเกาะลังกา เพื่อปลูกศรัทธาชาวพุทธ Sri Lanka และเพื่อเน้นย้ำให้รู้ว่าเกาะลังกาเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา วันนี้ขอเสนอเหตุการณ์สำคัญในวันเพ็ญเดือน3หรือภาษาสิงหลเรียกว่า navam poya ดังนี้ 1. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแต่งตั้งพระสารีบุตรเถระและพระโมคคัลลานเถระ เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้าย เพื่อทำหน้าที่แทนพระพุทธองค์ตามกาลานุกาล 2. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยแก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก เพื่อความมั่นคงและความดีงามของพระพุทธศาสนา และ 3. พระพุทธองค์ทรงปรงพระชนมายุสังขารณปาวานเจดีย์เมืองไผ่สาลีแคว้นวัชชี เป็นการแจ้งให้คณะสงฆ์และชาวพุทธทราบว่าอีก3 เดือนข้างหน้าพระองค์จะเข้าสู่ภาวะนิพพาน